ของขวัญชิ้นแรก 10,000 บาท เฟส1 บัตรคนจน ผู้พิการอีกไม่กี่วันเฮลั่นพร้อมกันทั่วประเทศ ได้แน่ได้เมื่อไหร่ฟังอนุวัตเลย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ 4 กันยายน 2567 และก็เช่นเคย อัปเดตเพิ่มเติมสำหรับเรื่องการแจกเงินเฟส1บัตรผู้พิการบัตรคนจนทุกท่านที่เป็นกลุ่มผู้โชคดีนะคะ จะได้รับเงินเป็นกลุ่มแรกก้อนแรก 10,000 บาทนะคะ แจกเป็นเงินสดให้กับทุกคนอีกไม่กี่วันนี้แล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็มีข่าวสารเพิ่มเติมมาฝากทุกท่านหลังจากนายกรัฐมนตรีนะคะได้มีการให้สัมภาษณ์ยืนยันว่าแจกจริงไปเมื่อวานนี้นั่นเองนะคะทางคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะก็ออกมาไลฟ์สดพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องนะคะที่สอบถามว่าจะได้จริงหรือไม่และคาดว่าจะได้เมื่อไหร่นะคะเดี๋ยวเรามาฟังพร้อมๆกันเลยค่ะเชื่อว่าทุกคนนะคะจะต้องดีใจกันแน่นอนค่ะก่อนรับฟังข่าวสารก็ฝากทุกท่านอย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งต่อไปค่ะ
แรกนะครับคุณแม่ครับ กลุ่มแรกก็คือคนที่ได้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดและผู้พิการครับ พอรัฐเขาบอกกลุ่มเปราะบางอ่ะทุกคนก็ต้องเข้าใจว่าเด็กแน่เลยมีเด็กด้วยมีผู้สูงอายุด้วยไม่เกี่ยวครับ ไม่เกี่ยวนะคุณแม่ต้องทำความเข้าใจกันใหม่นะครับ คุณน้ำหวานถามว่าเขาจะหักเงินไหมถ้าเราติดหนี้ ผมถามน้องที่ อยู่แบงก์อ่ะ เขาก็ บอกว่าไม่ได้หักนะแต่ผมไม่รู้ว่านโยบายแต่ละแบงก์เนี่ยเหมือนกันหรือเปล่าเข้าใจใช่ไหมฮะ บัตรคนจนไม่ต้องทำอะไรครับ คนที่ไม่มีโทรศัพท์ใช่ไหมคนที่ไม่มีโทรศัพท์ก็อาไปไปรษณีย์ไปหน่วยลงทะเบียนเดี๋ยวเขาจะแถลงอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเขาใกล้ๆแถลงอีกทีหนึ่งเพราะว่าตัวรัฐมนตรีเนี่ยก็เป็นคนเดิม ตัวรัฐมนตรีเป็นคนเดิม แต่ว่าเปลี่ยนเฉพาะรัฐมนตรีพาณิชย์เนาะรัฐมนตรีพาณิชย์ท่านภูมิธรรมเนี่ยท่านไปเป็นกลาโหมพาณิชย์เนี่ยก็จะเป็นท่านพิชัย ถูกไหมฮะ ทีเนี้ยซื้ออะไรได้ซื้ออะไรไม่ได้ อันนี้ก็จะต้องไปคุยกันใหม่นะ แม่จ๋าคนชราก็ต้องลงทะเบียนจ้า แม่ เขาเอาเฉพาะคนที่ไม่ต้องลงทะเบียนก็คือคนที่ใช้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐก็คือบัตรคนจนล่าสุดที่คุณได้แล้วก็บัตรผู้พิการ ส่วนคนแก่ที่ไม่มีทั้งสองบัตรบัตรใดบัตรหนึ่งคุณแม่ก็ต้องลงทะเบียนนะ ขอบคุณครับคุณรีวายผมอ่านชื่อถูกเนาะ501ชอบกางเกงรีวายเหรอครับ ใครที่ลงทะเบียนไปแล้วแล้วไปบัตรคนจนไม่เป็นไรครับบัญชีมันซ้ำซ้อนกันเดี๋ยวมันก็ขอบคุณครับบัญชีมันซ้ำซ้อนกันเดี๋ยวเขาก็ตัดชื่อคุณออกเท่านั้นเอง มีบัตรผู้มีรายได้น้อยมีบัตรผู้มีรายได้น้อยคือบัตรคนจนใช่ไหมฮะ คุณรุจี บัตรคนจนแต่ไปลงทะเบียนแอปทางรัฐอยู่ขั้นตอนรอจะต้องยกเลิกไม่ต้องยกเลิกครับเดี๋ยวมาจัดการให้เราเสร็จสรรพครับ ทุกคน ไม่ต้องตกใจครับมันจะค้างอยู่ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3เป็นปกติของทุกคนฮะที่มันจะค้างอยู่ขั้นตอนที่2และขั้นตอนที่3นะครับต้องไปใช้ในจังหวัดของตนเองไหม เอาจริง ผมว่ามันต้องแยกกลุ่ม บัตรคนจนกับผู้พิการเนี่ย มันได้เป็นเงินสดเนาะ ถูกไหมครับ พอไม่ได้เป็นเงินสดเนี่ย มันไม่รู้หรอกเราไปใช้ที่ไหน มิฉะนั้นจะมากำหนดว่า ใช้ในอำเภออย่างเงี้ย ผมถามว่ามันกำหนดไม่ได้หรอก ถูกไหมแต่สำหรับ คนที่ เป็นกลุ่มที่สองที่ต้องไปรอลุ้น30ล้านคนน่ะว่าใครคุณสมบัติได้ไม่ได้เนี่ยก็ไปรอลุ้นกันเอาเนี่ย แล้วกลุ่มเนี้ย ถ้าได้บัตรถ้าได้เป็นเงินสด ผมไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่หรอกหรือจะได้เป็น wallet ก็ไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่หรอก แล้วไปจำกัดการใช้ในอำเภออีกเนี่ยโอ้โห ทีนี้มันจะเกิดความเหลื่อมล้ำกันเนาะในความรู้สึกผมนะเดี๋ยวต้องถาม ใช่ในกลุ่มที่2รัฐบาลยังไม่ได้ confirm อะไรแบบชัดเจนเลยถูกไหม กลุ่มที่2จะรอดไหม กลัวรัฐบาลโดนสอยก่อน เขาคงไม่สอยเร็วขนาดนั้นหรอก คุณเศรษฐาก็ต้องใช้เวลาต้องหลายเดือนกว่าจะโดนสอย มิฉะนั้นนะมันต้องโอนเงินมาแล้วล่ะเพราะงบประมาณ สาเหตุครั้งที่แล้วที่มันมีปัญหาเพราะ งบมันไม่มางบมันไม่มีหาเงินแต่ตอนนี้ อนุมัติงบแล้วเงินมาแล้วต้องรีบใช้เงิน นี่คือรัฐต้องรีบใช้เงินเงินก้อนแรกต้องใช้ให้หมดก่อน30กันยาไม่งั้นจะต้องถูกดึงกลับ120,000 ล้านอะไรก็ว่ากันไปมิฉะนั้นก็เลยต้องให้ คนจนกับผู้พิการก่อนเข้าใจผมใช่ไหมแล้วก็งบปี68ก็จะมาเริ่มที่ตุลา ก็มาแล้ว มันก็เลยต้องใช้ตังค์ การจะคิดว่าสอยไม่สอยอะไรอย่างเงี้ย โอนเงินให้เราก่อนแล้ว รัฐบาลก็จะไปจะอยู่แต่โอนเงินเรามาแล้วจ้ะ ทุกคนเข้าใจผมใช่ไหม กว่าจะสอยไม่รู้นะกว่าจะสอยแล้วแต่มันต้องโอน ไตรมาสที่4อ่ะตุลาพฤศจิกาธันวาไม่รู้ว่าได้เดือนไหนอ่ะ มันอยู่ในช่วงที่โอนเงินให้เราแล้วสบายใจได้ เข้าใจใช่ไหมฮะ อยากให้เขา ไม่ต้องกำหนดอำเภอใช่ไหม ผมว่าเดี๋ยวไอ้กลุ่มที่2เนี่ยต้องเปลี่ยนอีกเยอะเลยเชื่อผมเถอะ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนอีกมิฉะนั้นเนี่ย เราทำตามที่เขาบอกไปก่อนว่าบัตรคนจนกลุ่มแรกบัตรคนจนผู้พิการ ไม่ต้องทำอะไรนอนอยู่บ้านรอเงิน เงินเข้ามาเป็นเงินสดอ่ะจะเข้าไปช่องทางไหนเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังใหม่เพราะตอนนี้กำลัง มีสับสนอยู่ถูกไหมฮะสองคือไอ้กลุ่มที่ต้องลงทะเบียนในแอปทางรัฐ ที่ลงทางโทรศัพท์ถึง15กันยาและกลุ่มที่ลง15กันยาไปจนถึงกลางตุลาเนี่ยกลุ่มสองกลุ่มนี้ก็ต้องไปตรวจสอบคุณสมบัติอะไรยังไงก็ว่ากันไป ซึ่ง เงินมันจะโอนก็ประมาณพฤศจิกาธันวาเนี่ย เราก็ทำตามขั้นตอนรักษาสิทธิ์เราไปก่อนแล้วมันจะมาช่องทางไหนอะไรยังไงจะได้ในอำเภอ ให้เขาไป เคลียร์กันเอาเอง เพราะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ มันก็เปลี่ยนไปตามกระแสวิพากษ์วิจารณ์เนาะ และกระแสว่าเขาจะเอาใจหรือจะหาเสียงหรือเปล่าเข้าใจไหมเข้าใจผมใช่ไหม ถ้าอยากจะเอาใจหาเสียงก็ อาจจะเปลี่ยนเป็นเงินสดหมดเลยก็ได้ถูกไหมล่ะ หรือจะเปลี่ยนแบบ ไม่ต้องในอำเภอก็ได้ไปใช้กันได้อะไรอย่างเงี้ยอย่างก็เปลี่ยนอีกเชื่อผมเถอะ รอก่อนทำตามรักษาสิทธิ์เราพอ แต่ตอนนี้ดึกแล้ว 5 ทุ่มทุกคน ผมก็นั่งกินสบายใจเลยอ่ะ กลุ่มแรกเน้นย้ำว่ากลุ่มแรกบัตรคนจน ผู้พิการ สบายใจได้กันยานี้ น่าจะอยู่ในช่วง 23-30 เนี้ย กันยาเนี่ย เงินถึงมือ โอเคสบายใจ กลุ่มที่2รอไปคัดกรอง ส่วนรัฐบาลจะอยู่จะไปกว่าจะผ่านกระบวนการร้องเรียนขั้นตอนตรวจสอบนู่นนี่นั่น เงินมันโอนให้เราละ เข้าใจผมพูดใช่ไหม
ได้ฟังคุณอนุวัตจัดให้พูดแบบนี้แล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านก็ดีใจและก็เชื่อกันได้แล้วนะคะว่าจะได้รับเงินกันจริงๆนะคะโดยเฉพาะยินดีด้วยเลยบัตรผู้พิการและบัตรคนจนทุกท่านที่อีกไม่กี่วันจะได้รับเงินกันแล้วนะคะในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะทางช่องก็จะคอยนำข่าวสารมาบอกต่อทุกท่านแบบนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องไม่มากก็น้อยขอขอบคุณคุณอนุวัตจัดให้ด้วยนะคะวันนี้ทางช่องก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปให้ท่านอื่นได้รับทราบทั่วกันและอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆค่ะสวัสดีค่ะ